สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
เราก็เดินทางอยู่
ตาเดินทางไปไหนเหรอ
เดินทางเข้าไปเอาอะไรไม่รู้ที่บ้านเธอนะ ต้องรอดู
บุกบ้านเขียวเหรอตา
ใช่
ต้องรอดูว่าไปเอาอะไร
ฝนตกตลอดทั้งคืนเลย
เฉอะแฉะไปหมดเลย
ไม่รู้ว่า เราจะไปลุยงานได้หรือเปล่าวันนี้
จะไปยังไงอะตาฝนตกเฉอะแฉะ เสื่อมเหล็กไม่ได้นะ
เอาไปทำบ้านไม่ได้ก็คงจะได้แค่ปูเสื่อน้ำมัน
ไปทำห้องน้ำยังทำไม่ได้ ฝนมันตกมันเสื่อมเหล็กไม่ได้
ไปซื้อเสื่อน้ำมันไปปูให้แก ฉะนั้นละงานที่ทำได้ น้ำน่าจะท่วมบ้านแกแล้วมั้งบ้านหลังเก่า
ไม่รู้
ป่านนี้เพราะว่าฝนตกหลายวันติดแล้ว น่าจะท่วมแล้วล่ะ
เราก็รอดูตอนต่อไป
โอ้ดูดิน้ำท่วมถนน
เราในตอนนี้ก็คือฝนตก ตลอดทั้งคืน
ดูน้ำตรงนี้นะ
เดี๋ยวเห็ดก็ออกนี่
ดูดิน้ำกัดเซาะถนน
ฝนตกแล้วก็แดดออกแล้วเห็ดก็ออกทีนี้เห็ดละโงก
ดูน้ำตรงนี้มันจะขาดแล้วถนนนี่
ก็รอดูนะคะว่าระบบบ้านเขียวเป็นไง น้ำท่วมบ้านเขียวหรือเปล่าไม่รู้
น้ำท่วมไปน้องเอ้ย ดูน้ำเต็มไปหมดเลย
น้ำท่วมบ้านเขียวหรือเปล่า เราต้องไปดู
น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย
นี่ในข้างหน้าบ้านเรานี่
ดู หน้าบ้านน้ำท่วม
มันไม่มีท่อหรือเปล่ามันเลยน้ำท่วมวะแต่มันท่วมอยู่จุดเดียวอะ ตา โอ้ ฝนยังตกอยู่เลย โลนสวิง
สวิงมันขาด
ที่เดี๋ยวมีบ้าโตสวิง
เออบาร้องกว่าดึงตัวไหนเนาะ พูดถึงครึ่งนั่นนะ
กบหายไปหมดเพราะว่าสวิงมันขาด
พูดถึง2 กิโล
เออ
ยานนะ
ไม่เป็นไร
โอ้กูว่า
เอาไหน เรียดประเดะน้ำปลา
อยู่เจืองนู่นมาให้นะ
เอาดอก เจิงเหรอ
ที่เอาของมาฝากในทีโอ้
เจือง รถเจืองลูกนี่หน่อย
ซื้อน้ำปลากับผงชูรส
กีน้ำปลาประเดะมันต้องเจิงกว่าเจิงเอาดอกเลี้ย
ซื้อ ผงชูรส
โอ้
ประเดะขวดจี
เพราะว่าเพื่อนเอาไว้ทำกับข้าวเลยคือวันนี้ไม่ได้เอาเงินให้นะ
กบหายหมดเลย ไม่เป็นไร จะเอาไปทอดกิน
โอ้ย พวกรถ
ฝนตกพี่น้อง
ฝนตกตลอดทั้งคืนเลย นี่เราต้องมามุงหลังคาห้องน้ำนี่ จะได้ใช้ห้องน้ำข้างนอก แล้วก็ให้เขารถเข้ามาดันตรงนี้ออกนี่ เขาจะมาหรือเปล่า
ดัน
ดันกี้ อีตุกเต็กทางวิทย์เมียไว้ เบอร์ดาดอกกรุเก สาม มาบอกบานกวดบานเสียเลยแบะเบกกักแบะเนาะ ตาเธอไปเบกสกีเธอไปเบกอีเปลอดึงโต โอ้ กวด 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 ไอ้ดึงตาแจ้ว น้ำท่วมอยู่ตรงหน้าบ้านเรานี่ มันไม่มีท่อ เพราะน้ำเลยท่วม
หน้าบ้านนะ หน้าบ้าน
แสดงว่ามันไม่มีท่อ
นี่คือถนนหน้าบ้านนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ